เคยสงสัยไหมครับว่าจากแค่เรื่องตบตีกันเนี่ยมันจะกลายเป็นโทษจำคุกตลอดชีวิตไปได้ยังไง ฟังดูอาจจะเกินจริงไปหน่อยนะครับ แต่มันเป็นไปได้จริง ๆ ตามกฎหมายอาญาของไทยเรานี่แหละครับ วันนี้เราจะมาไล่เรียงเส้นทางของความรุนแรงกัน ตั้งแต่จุดเล็ก ๆ ไปจนถึงบทลงโทษที่หนักที่สุด เพื่อให้เราเข้าใจกฎหมายที่มันใกล้ตัวเราทุกคนมากกว่าที่คิดครับ ใช่ครับคำถามเมื่อกี้นี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลย อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อการทะเลาะวิวาทมันบานปลาย กฎหมายเขาได้วางเส้นทางของผลลัพธ์เอาไว้ชัดเจนมาก และวันนี้เราจะมาเดินตามเส้นทางนั้นไปพร้อมๆกัน โอเค ก่อนที่เราจะไปกันต่อเนี่ย ต้องเข้าใจหลักการสำคัญมากๆ สอง ข้อก่อนเลยครับ คือกฎหมายจะดูที่ หนึ่ง. ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น และ สอง. สภาพจิตใจของคนที่ลงมือในตอนนั้น สอง อย่างนี้แหละครับ คือตัวตัดสินเลยว่าการกระทำนั้นจะจบลงที่โทษปรับหรือโทษประหาร อ่า เรามาเริ่มกันที่จุดที่เจอกันบ่อยที่สุดเลยดีกว่า นั่นก็คือการทำร้ายร่างกาย แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ากฎหมายมองว่าการทำร้ายแต่ละครั้งเนี่ยให้ผลลัพธ์ที่ไม่เท่ากันนะ มันมีเส้นแบ่งที่ชัดเจนมากๆอยู่ครับ ลองดูตารางนี้เทียบกันชัดๆเลยนะครับ ระหว่างการทำร้ายร่างกายธรรมดาตามมาตรา สองร้อยเก้าสิบห้า กับการทำร้ายจนสาหัสตามมาตรา สองร้อยเก้าสิบเจ็ด โทษมันต่างกันสุดขั้วเลยนะ โทษจำคุกสูงสุดเนี่ยต่างกันถึง ห้า เท่า จาก สอง ปีกระโดดไปเป็น สิบ ปีเลย แค่เพราะว่าผลลัพธ์ของการกระทำมันรุนแรงต่างกัน แล้วไอ้คำว่าอันตรายสาหัสเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ไม่ใช่ว่าเราจะคิดเอาเองได้นะ กฎหมายเขา list ไว้เลย ชัดเจนมากๆว่าแบบไหนถึงจะเรียกว่าสาหัส และนี่แหละครับ คือ list ที่กฎหมายบอกว่าสาหัส ตาบอด หูหนวก เสียอวัยวะสำคัญ เสียโฉมอย่างติดตัว หรือแม้แต่เจ็บป่วยจนทำงานไม่ได้เกิน ยี่สิบ วัน จะเห็นเลยว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งไปเลยนะ และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมโทษมันถึงหนักขึ้นมากครับ เอาละทีนี้เรามาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้กันแล้วนะครับ คือตอนที่การทำร้ายร่างกายเนี่ยมันจบลงด้วยความตาย ซึ่งตรงจุดนี้เองที่กฎหมายจะพิจารณาปัจจัยที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง ไอ้ปัจจัยที่ว่าเนี่ยก็คือเจตนานั่นเองครับ พูดกันแบบบ้านๆเลยก็คือ ตอนที่ลงมือเนี่ยตั้งใจจะให้เขาตายหรือเปล่า แค่คำตอบของคำถามนี้คำถามเดียว สามารถเปลี่ยนโทษจากจำคุก เป็นประหารชีวิตได้เลยนะครับ ตรงนี้แหละครับคือจุดที่คำว่าเจตนาเนี่ยมันเข้ามาเปลี่ยนเกมทุกอย่างเลย ถ้าแค่ตั้งใจทำร้าย แต่พลาดจนเขาตาย อันนี้ตามมาตรา สองร้อยเก้าสิบ โทษคือจำคุก สามถึงสิบห้า ปี แต่ถ้าตั้งใจฆ่าตั้งแต่แรกเลย ตามมาตรา สองร้อยแปดสิบแปด โทษจะพุ่งไปถึงประหารชีวิต หรือจำคุกตลอดชีวิตทันที เห็นไหมครับว่าสภาพจิตใจในเสี้ยววินาทีนั้นมันสำคัญแค่ไหน แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะ แม้แต่ในกลุ่มของการฆ่าโดยเจตนาเหมือนกันเนี่ย กฎหมายยังระบุถึงพฤติการบางอย่างที่ถือว่าร้ายแรงเป็นพิเศษ จนสมควรได้รับโทษสถานหนักที่สุด ถูกต้องเลยครับ โทษสูงสุดที่ว่าเนี่ยก็คือประหารชีวิต ซึ่งเขาจะเก็บไว้สำหรับคดีฆาตกรรมที่มีเหตุฉกรรจ์ตามที่ระบุไว้ในมาตรา สองแปดเก้า เท่านั้น กฎหมายเขาระบุไว้เลยนะว่ามี เจ็ด พฤติกรรมที่ถือว่ามันโหดเหี้ยมเป็นพิเศษ อย่างเช่น การฆ่าพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ฆ่าเจ้าพนักงานที่กำลังทำงานอยู่ การวางแผนฆ่าไว้ล่วงหน้า หรือการฆ่าอย่างทารุณทรมาน การกระทำพวกนี้มันสะท้อนเจตนาที่เลวร้าย และเป็นภัยต่อสังคมอย่างที่สุดครับ โทษก็เลยต้องสูงสุดตามไปด้วย โอเค ที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดถึงเรื่องเจตนากันมาตลอดเลยใช่ไหมครับ แต่แล้วถ้ามันเกิดความเสียหายขึ้นมาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจล่ะ เช่น ในอุบัติเหตุ หรือตอนที่กำลังชุลมุนต่อสู้กันอยู่ กฎหมายเขาก็มีคำตอบสำหรับสถานการณ์พวกนี้เหมือนกันครับ คำสำคัญของหมวดนี้เลยก็คือคำว่าประมาทครับ มันหมายถึงการกระทำที่เอ่อไม่ได้ตั้งใจให้เกิดเรื่องร้ายแรงหรอกนะ แต่ดันเกิดเพราะเราไม่ระวังให้ดีพอ ไม่ระวังเท่าที่คนปกติเขาควรจะทำกันนะครับ เห็นไหมครับว่า ถึงแม้จะเกิดจากความประมาทนะ แต่ถ้ามันทำให้มีคนเสียชีวิตขึ้นมา ตามมาตรา สองเก้าหนึ่ง เนี่ย โทษก็ยังหนักอยู่ดี จำคุกสูงสุดตั้ง สิบ ปีเนี่ยซึ่งมันก็ยังสะท้อนให้เห็นชัดๆ เลยว่ากฎหมายเขาแยกกันเด็ดขาดนะ ระหว่างความประมาทกับการตั้งใจฆ่า และถ้าเป็นกรณีแบบรุมกันล่ะ ที่เรียกว่าชุลมุนต่อสู้หรือตะลุมบอนเนี่ย มาตรา สองร้อยเก้าสิบสี่ มีหลักง่ายๆเลยครับ คือ ร่วมกันก่อก็ต้องร่วมกันรับผิดชอบ ถ้ามีคนตายในวงนั้น ทุกคนที่เข้าไปร่วมวงต้องรับผิดชอบหมด เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าตัวเองพยายามห้ามแล้ว หรือแค่ป้องกันตัวเท่านั้นจริง ๆ นอกจากการลงโทษคนที่ทำผิดแล้วเนี่ย กฎหมายก็ยังมีอีกหน้าที่หนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะ นั่นก็คือการคุ้มครองคนที่เปราะบาง อย่างเช่น มาตรา สามศูนย์ห้า ที่วางกรอบเรื่องการทำแท้งอย่างถูกกฎหมาย เพื่อคุ้มครองสุขภาพของแม่ หรือมาตรา สามศูนย์หกถึงสามศูนย์เจ็ด ที่เอาผิดกับการทอดทิ้งเด็กหรือผู้ป่วยที่ดูแลตัวเองไม่ได้ ซึ่งก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการปกป้องชีวิตเหมือนกันครับ เอาละครับ เรามาถึงช่วงสรุปกันแล้ว ถ้าลองสังเกตดูดีๆนะครับ จะเห็นว่ามันมีแกนหลักอยู่เรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลย ซึ่งร้อยเรียงทุกอย่างที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นจนจบ หัวใจของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลยครับ กฎหมายเนี่ยเขาไม่ได้ลงโทษแค่การกระทำที่เห็นภายนอกนะ แต่เขาลงโทษเจตนาที่ซ่อนอยู่ข้างหลังต่างหาก ผลลัพธ์เนี่ยบอกเราว่าเกิดความเสียหายแค่ไหน แต่เจตนาคือสิ่งที่บอกว่าใครควรต้องรับผิดชอบมากน้อยเพียงใด เรื่องนี้มันบอกเราอย่างหนึ่งครับว่า ในชีวิตจริงเนี่ย อารมณ์โกรธแค่แวบเดียว หรือการตัดสินใจพลาดแค่ครั้งเดียวเนี่ย มันสามารถพาเราไปสู่เส้นทางที่แตกต่างกันลิบลับในทางกฎหมายได้เลยนะ จากแค่โทษปรับเบาๆ ไปจนถึงโทษที่หนักที่สุดในชีวิตได้เลย สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนให้กลับมาคิดถึงคำถามนี้อีกครั้งนะครับว่า การกระทำแค่ครั้งเดียวเนี่ย มันจะเปลี่ยนชีวิตคนเราไปตลอดกาลได้ยังไงคำตอบของเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่บทเรียนในตำรากฎหมายนะ แต่มันคือสิ่งที่เราทุกคนต้องตระหนักไว้เสมอในการใช้ชีวิตครับ